แสงท่านไปใส่ไปหาเมีย มันยันเมียเอ้ยยันเมียได้ผัวใหม่เนาะ
ไปกินเขาตลกแม่โอ้
ไป มาก
แสงท่าน
แล้ว
เมียเพิ่นมันถ่ายรูปเฮ็ดอื้อยืออยู่
รู้นะ
คนเขาไปแซวเหลียใจได้คน
รู้นะ
ไอ้เขาขอที่เด็ดวันที่14
ไว้กับวันฉลองตัว
เออ
วันที่เด็ด14
โอ้ยตัวเดียวเลยบ่
เอ้ย บ่ต้องออกตัวพร้อมขันไปล่องก็ล่องไป
เอาไปต่อ
ถ้ายกมือขวานี่เรียนล่องไปขันยกมือซ้ายอย่าเฝ้าเรียน
เอ้ยดีบอกซิกว่าวะ
ไอ้ซี่ความไหมเนี่ย ถ้ายกมือปุ๊บยางเข้ามามุมปุ๊บแล้วก็ยกมือขวาเยอะเซอเยอะเซอเรียนไป
เออ
ถ้ายกมือซ้ายเยอะเซอเยอะเซออย่าเฝ้าเรียนดูอาการหรือว่าดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
เออ
ดูแรงปะทะดูแรงของเราก่อน เราจะเร่งยกไหนแต่ถ้ายกมือปุ๊บยก3เป็นรอง5
โอ้ เออนะ
4 2 1 3 1แต่ยังยกมือขวาอยู่ล่องไปล่องไป
โอ้
ยกสี่มาบัดเนี่ยฮึดได้บัดเนี่ยฮึดได้บัดเนี่ย บึ้ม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 เลย
เออ
เสียงกลองตีบึ้มบึ้ม
มีคนด่าไป มีคนด่ายังนี่มีคนด่ายังนี่
บ่มีไฟดาวของ
บ่มีไฟด่าบ่
เอ้ยอยากให้ทุกคนด่าเนาะ สวงมาเสนอ
หามือซื้อ
ยกมือขวาล่องเล่นไปเล่นไปล่องไปล่องไปล่องไป
เออ
โอ้โหทอง
ว่ามันมึงจะเกิดเป็นหนังเป็นบักเขือเดี๋ยวมึงมาสู่ความ มึงเป็นแม่มึงไงหนังปลาบูทอง
ถูกไปถูกไป
เกิดมันเกิด
แม่นมึงจะเกิดเป็น หนังปลาบูกับแมนอยู่มันตัวมูเจ้าเดือนจะกินปลาบูของแซ่บไปเนี่ย
แม่นอยู่ดอกว่าเออ
ของแซ่บของอร่อย
เอาโชว์โชว์นะโชว์บาบู
คุณเชื่อไหมว่าดวง โลนึงเนี่ยไม่ใช่น้อยบาทนะก็คือปลาบูนะครับน้ำ
คนโบราณมักตัวเนาะคนโบราณเนาะ
อร่อย
เว้ยของแซ่บมันเนื้อมันหวานงั้นเขาจะขายกิโลละ350 400 600 800เหรอครับ1,200นะภัตตาคารปลาบูตัวใหญ่
อิหยังเนาะ ใคร
ซอน้องไปซื้อสีซอน้องเนาะ
ย้อนพูด
สมัยก่อนน่ะสีซอน้องไปซื้อนะครับเสียชนุไปซื้อให้ซอมาต้มโลละ1,200 800ครับผม เฮ้ย
ยังก็ใครยังก็อาจารย์
แซ่บปะคักเลย
ใครหักห้างบ่
มันจะเป็นหนังกระซัง
เล็กน้อยอย่ากินเด้อมันว่า
ปลาบูนี่
อืมแซ่บเนาะ
ปลาบูนี่พอจะตายมาปุ๊บป่ะเนี่ย
มันสิมึนมันสิดื้อมันว่า
เอาเกล็ดมันในหนังเอาเกล็ดมันเป็นมะเขือ
ตัวเล็กน้อยนะ โอ้ยญาติ
ซุปมะเขือว่ะ
เออ ญาติดื้อญาติมึนเนาะกับ
เอ้ย
บ่กล้ากินแล้วเนาะ
มันอันนี้เลย
ไอ้พงเข้ามาดูพี่อาจารย์พงเขามาเบิ่ง
กรึบๆเนาะ
หืม
กลับมาได้แล้วนะลูกนะ ปลาบูครับเนื้อมันจะหวานขนาดตัวน้อยนะเนี่ย
หวานหวาน
พงมาเด้อพง
ขาดพงศิริเนาะมันเนี่ยเนาะ
ไอ้พงอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ไหนไอ้พง
ไปหาเมียน้อยชื่อแอน
ออกชื่อบอกไหม
จบเลย โอ้ จบเลย ซื้อพร้อมว่ะ
เดี๋ยวก็โดน
ผู้ใดมีเมียหน่อยเว้าหมด
ลอง Google เนาะ
ไอ้เทนบ่มี
ฮะ บ่มี
ไอ้เทนน่ะเอิ้นเมียเอิ้นคนรับใช้สักวันหนึ่งเขาจะทิ้งแก
เออ พูดอ่ะ
เดี๋ยวแกจะอยู่คนเดียวจะไม่มีใครขายหมูปิ้งให้แก
อี
ก็รับใส่อยู่เนี่ย
เอิ้นคนรับใช้เสียหน่อยเอิ้นลูกน้องแม่ลูกน้องลูกน้องก็คือคนรับใช้ไหม
ลูกน้องลูกน้องลูกน้องเออลูกน้อง
เจ้ายาเจ้าให้เกียรติเมียเจ้าเนี่ย
พูดอ่ะ โอ้
ต้องให้เกียรติเนี่ยเป็นมา
บ่ทันมีเมีย
แม่นบ่อาจารย์มึงถามเนี่ย
ครับผมแม่นะครับ
บ่ทันมีเมีย
อันนี้บอกปุ๊บนี่คนรับใช้รับใช้ ลูกน้อง เมียอยากวางงตัวบ่เจ้า
บ่ทันมีเมียเนาะโอ้
แม่นมีบ่มีเจ้าก็ให้เกียรติเขาแน่เจ้าอย่าอ้างว่าเจ้าหำสีด
พูด
เขาจิจิ้มเจ้าแบบบ่รู้ตัวเจ้าหำสีด
พูดอ่ะพูดอ่ะ เว้าบาปเนาะโอ้มันลองนะ
ล่าสุดพาบักสมวกท้องไปสีดหำเมียน้อยมั้นกับป๋ามัน
โอ
ไม่เอา
ผู้ใดพาไปสีดหำบักตั้มเมียกับป๋าอีกบักศิริมงคลเจ้าพาเขาไปสีดหำ
พูดอ่ะ พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้ยเว้าบาปเนาะ
ล่าสุดสิพาบักไปไปสีดบันบักกินเพชร
จิตเพชรชนะอาชีพ
เดี๋ยวบักกินเพชรเมียกับทีมอีกบัดเนี่ย
พูดอ่ะ บอกไว้ทั่วทีมตัวแดนเนาะ
เอาไป
โอ้ยเผากันที่ลี
อีหลีไอ้เทนนี่แหละครับ
ไม่เดี๋ยวเผากัน
เทนเนอร์เทนนี่แหละว่านักมวยไปสีดำ
เอาข้างหลัง หลังพูดเหรอ
ก็นั่นแล้ว
เติมเถอะ
ให้บาทเดียวเด้อ เตะเด้อ
ยัง ปีกับใคร
อ้าว
แซ่บแซ่บ
คนหูจักย้อนมันร้องแต่เผาว่ะ อยากมาเอ้าเจ้าพาน้องมวยไปสีทำบ่ โอ้ยนึกว่าเขาหูจักเขาแบบว่าในนามเจนเนอร์พีเคสินะ
นี่ครับปลาบูปลาเกียนี่ละ
เจ้าพาน้องมวยไปสีทำบ่มาละโอ้ย
นี่ครับโบ
ตายเลย
นี่แหละปลาบูกับมัวจานเด็ดดวงครับ มากินเขาวกับมัวจานสุกี้กันไหลมาหางในบุเงินซื้อเขากับบ่มีขึ้นว่านะมื้อนี้
เมาอีกแล้วเมาอีกแล้ว
เมียไว้ถือเงินบ่
เฮ้ยได้เห็นสู้แบ่งพันสองแบ่งมามือเดียว ที่เหลือโอนไปเมียเนาะโอนไปเมียหมดเลย ก็เหมือนไอ้บ้าคนหนึ่งครับผมไปแปดแสนเล็กนะครับโอนตังไปให้เมีย
เป็นไปไหนวะ
โอนเงินไปเมีย มึงโอนไปเมีย1,900บ่เจ้าบ้าบ่ข่อยไม่ได้โอน1,900มาข่อยเอิน1,800มันมา
อายุ200
แม่งเหลืออยู่200ลูกพี่ให้เบี้ยเลี้ยงโอ้
ว่าความผมอยู่100อ่ะ
โอ้ไม่ขอ ไม่ขอ
สวัสดีไอ้ไส้นะครับผมกล้วยงามครับผมไฟนี้เอาให้คือจอมหมดเด้อเราเสียงก่อนท่านไหน
ธนาธนาเนี่ยทานทานในอย่าง
ท่านไหนบ่
ทานในเออทานใน
โอ้เกี่ยวยอด
ไอ้เทียน
อย่าง
เพลงในเลี้ยงผ้านักมวยไปสีทำขอลวงเด้อ ศิริมงคลกับเมียป๋า
โอ้บ่แม่นดอก
สีหำ3 เข็มบักบอยล่าสุดบักบอยกับเมียปะ
บ่ฮู้นำเขาดอก
สมวกทองอ่ะเอาแล้วมันไปสีใสมันคือว่าเจ้าผ้าไป ฉมวกทองก็เมียน้อยก็ทิ้งไปเลยพอสีดำ
แนะนำซื่อๆเลยกัน
บ่ได้รู้จักกับเขาเลย
ล่าสุดจิตเพชรก็จะไปสีดบ้านเนี่ย หลังจากต่อยเสร็จไฟนี้นะจิตเพชรจะไปสีดนะครับวันนี้นะ
อย่าไปเสือเด้อวันร้องเว่าทั่วทีบเด้อ
ให้ที่เด็ดจิตเพชรนะฮะ2 3 4
เล่นไปนะครับจิตเพชรครับผมร่างกายดีครับ
ร่างกายดีนะครับซ้อมดีมากเปียมากนะครับ
เออไปหันหลัง
คือได้ยินข่าวว่าขายหมูปิ้งอุดหนุนได้อยู่ซอยใดก็ครับ
สาธุสิมาครับผม
สาธุ15กลางซอยเด้อครับเด้อกลางซอยขับรอดูจะเห็นอาจารย์เทนกับเมียอาจารย์เทน บอกว่าเมียกับว่าเมียเนี่ยอย่าไปบอกว่าแต่ว่าคนรับใช้หลายลูกน้องหลาย
ลูกน้องครับลูกน้อง
และเจ้าพ่อหำสีอีกผู้หนึ่ง สูสีก็พระจัดใจแต่ว่าหน่อยก็พระจัดใจว่า ส่วนโชคดีก็สีเองตัวครับ สมัยก่อนอยู่สีโซ่น้องบางทีปิดประตูให้นั่งคอประตูตำดึมคอไปเพื่อเปลี่ยนจะดังสีจวดเลือดเต็มเข็มอยู่
เรื่องอาจารย์
แม่งเลือดเต็มเข็มอยู่เว้ยโอ้กูเลือดไหล
นั่งแล้วบนละเออนั่ง
สวัสดีพี่มณีแดงครับผมมณีแดงเกียรติประพัฒน์ก็เป็นนักนารักครับผมพี่มณีแดงก็ได้กินเขาไอ้
โอ้ ในความ จงไม่เก่งเลยมันได้แดง
มณีแดงกันป่ะครับ
โอ้สุกยากเลยมวยกัน
ครับครับ เก่งครับแชมป์
แชมป์ช่องเจ็ด
สุกยาก
แชมป์เจ็ดปีครับ
สมัยก่อนครับอาจารย์
มันแดงมวยสุกยาก
สกยากครับผม
มาดูมันแสง
ซุมมันนี่ก็ลูกสองเมียหนึ่งกันเมียผู้นี้ป๋าคือสิบ่ได้เมียอีกละ
ฟ้าเสียบบ่เสียบเบิ่งเอา
โอ้เข้าหมดเลยอัน98
กาแฟกินเหมือนบ่
ของมันกล้อง
โอ้ซื้อ98มึงนี่กูไปตะขายเลยว่าซื้อ98มึงนี่เปลี่ยนไม่ในหน้าแรง
โอ้
ซื้อว่าขี่กระเดียนคือว่าซื้อยังก็ได้แวว
เสียแจกตังเฮ
อ๋อลูกพี่ตั้งให้98โอ้ทะเบียนรถแล้วอันบ่เนี่ย
โอ้เลยกันมา
เลขมงคลน่ะ
สวัสดีเสาเอกเสาโทสิทธิเชฟบุญธรรมด้วยนะครับก็เสาเอกเสาโทก็เป็นนักมวยแฝดที่รูปร่างหล่อแต่มีภรรยามีลูกแล้ว ส่วนมากก็มาเที่ยวตำนานก็ คนไหนเมาก็ลงเหลี่ยมเข้าไปก็ลากไปกินในน้ำนะครับได้ข่าวว่านะครับสิทธิเชฟบุญธรรมเวลาใครชกเสร็จ สาวๆคนไหนที่มาเมานะครับไม่ว่าจะเป็นเจวัน ก็กระตุกไปแล้วนะครับนะ <laughs> เจวันก็เป็นเด็กเก่าโชคดี <laughs> เด็กเก่าพี่เทน
โอ้บ่รู้จัก บ่รู้จัก
สวัสดีครับไอ้ใช่ครับผมสวัสดีครับมีรายการไปเนาะสเวกเสาโท ก็เป็นแฝดที่เวลาผมเล่นก็แพ้ครับเวลาผมเล่นตรงข้ามก็ชนะนะครับก็เป็นนักมวยที่กับผมนี่โอ้จักสิวางได้เนาะ แซ่บพอจ๊ะ
ครับ
โอ้ยมันได้เดียวตึงน้ำเลยมันหนาเดียวตรงๆเลยบาน
มา
เอานั่นพากันเอาจานเก็บจานล้างน้ำเฮียเนี่ยเอาไปเนี่ย
โอ้สิ
เก็บน้ำล้างน้ำลูกกินเสร็จแล้วต้องล้างนะไม่ใช่ให้พ่อจ๋าล้าง
โอเคครับไป
แต่เจ๊ใหญ่เป็นบ้ามากก็จะซักข้างหลายบ้าก็ได้อดเอาเนี่ย 22มีนาอ๋อครับผมสนะน้องละ
เอ๊ะสายยาตู้เสื้อผ้าเลยไอ้มัน
สิงเฮ
ครับ
เศร้าไปกับน้องมะนาวเนาะขึ้นนวดว่าขึ้นนวดเขาว่าอย่างหน่อยมึงก็เคยตรวจใส่เขาอยู่แม่นวะกูรู้หมด
แม่มะนาวแม่มะนาว แม่มะนาว
ฮะ
กินหอดแม่มะนาววะ
แม่มะนาวพุ่นละเพิ่นไปซ่องมึงตะขาขาวเขากูรู้หมดล่ะคุย
หาว่าเนาะ
เพื่อน
นาว
เอ
กินหอด้แม่มะนาววะเอาเอา
ย สนาเด้อสาวเอกสาวโท กินอิ่มแล้วบ่แม่นว่าพากันยกมือหวัดดีพ่อจ๋าหวัดดีครับโอเวแนวดิไอ้พ่อจ๋าเจ็บโอเวแนวดิพุ่นน่ะพ่อจ๋าอิ่มหลายแซ่บหลายเลย
เราเสียบครับ
โอ้พ่อไปแต่เอาเมียมาเมียใหม่มาอยู่น้ำอยู่เนี่ย
ไว้ผมมีครับผมมี ไม่ได้ครับ
เปล่าเปล่าบอก
เออ ขอบคุณหลายๆครับบายครับ โอ้สมัยก่อนนี่เนาะคันแม่นผมอันคันแม่นสมัยพ่อจ๋านี่กับรถถังเนี่ยคันแม่นยุคนั้นกับยุคนี้เป็นไงพ่อจ๋า
โอ้สู้รถถังไม่ได้ครับ
เนาะมันแข็งแรงพอไหมต้องยอมรับเนาะรถถังมันแข็งแรงเนาะพ่อจ๋าเนาะ
แข็งแรงครับ
คนเตะคนต่อยหนังเดี๋ยวมาเคาะมัดให้เขาตีตึมๆไปเนี่ย มันแข็งหมดไหมเนาะ ทนพวง
นี่ก็
มีลูกทน หายากนะมวยมีลูกทน
แม่น
หัวใจมันดีบ่เนาะ
ลูกบ้ามันไม่ลูกบ้า
คือเราไป
สมัยก่อนพ่อจ๋า
ถามอ่ะ89ชื่อเดิมชื่ออะไร
89ชื่อเดิมชื่ออะไรอ่ะโอ้อยากออกกล้องอีกแล้วอ๋อแม่งเอ้ยเอาซื้อ
เพชรซาอุไดมอนด์98ครับ
เพชรซาอุไดมอนด์98สิวมึงอยากเศร้าบ่สิว
อยาก
มันนี่ไอ้สิบอกมึงดีๆเลยเนี่ย
เอาบอกว่า
มึงเอาพอตาน้ำออกมาปุ๊บเนี่ยมึงซักมันบ่ล่ะแล้วมึงเอาท่าแล้วมึงลอกออกเลย หัวนี่ออกน้ำเลยเอาสมัยแต่ก่อนนี่ไอ้เป็นสิวอยู่ดังเนาะ พอตาน้ำไอ้ออกไอ้ซักปุ๊บบัดไอ้ก็มาท่าดังเศร้าเลย เอาหัวมันหลุดออกน้ำแล้วสวัสดีชลิดป้อม
โอ้ยหารอนะเจ้า
98เนาะ
ดาว
ตอนนี้แล้วจะพอเทนนะครับผมไอเทนซื้อเฟซบุ๊กซื้ออย่างไรภาษาอังกฤษบ่
อยากดูตัวใต้คอมเมนต์
เทนพีเค
เทนพีเคนะครับนะนี่แหละผู้ใดจะติดต่อเลี้ยงสีทำก็ติดต่อได้ <laughs> ว่าสวยไหนสวยไหนแต่ว่าก็จะเป็นหมอเลี้ยงสีเองก็ดีเลยติดต่อโชคดี วิธีการต่อเข็มได้แบบไหนยาแบบไหนถามโชคดี มันเป็นส่วนมากวัสลีนหลอดคือบ่หลอดอำ ส่วนมากเป็นวัสลีนยัง
ไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะมันรู้หมด <laughs> แม่งมึงถึงเอาเข็มสีดคุ้ยเนาะมาเนาะ แม่งเหลี่ยมบางอย่างไม่ไปสีดน้ำแม่มันว่ะ โอ้ยตายเอาพ่อหอมปากหอมคอละเพิ่นจะได้ซ้อนกันมาเนี่ยเพิ่นเสียงแก้วไปเสียงแก้วมาอยู่ ขอที่เด็ดซองเจ็ดนะครับผมไอ้แบ็กแมนครับผมพีมันนี่แดงแบ็กแมนแล้วก็หน้ารองก้องเกียรตินะ มีลูกเฮิร์ตเพชรดำเหรอเพชรดำอาวุธหนักแต่ก็
เพชรดำ
แต่มันหนักอยู่แต่
มันใจคมกันอยู่
ก็ไม่รู้นะมวย61 71มวยร้อยละบาทนะลัมโบ้นะครับลัมโบ้ แต่ไหลลองบางกลุ่มไลน์เขาก็ไม่เปิดนะครับนะเหลือ20เหลือ30ผมก็เลยลองออกตัวไป
นี่วะจบ
ลองไป10,000ไปกดเลขศูนย์ผิด ก็เลยบอกเขาว่าโทษนะครับผมเอาแค่1,000แต่ไม่ล่อง10,000 300,000
โอ้ 300,000เกินเนาะชนะ
เกิดเลย พลิกกันเลย
พิชนะครับ
จากมวยรวยละบาทเหลือ70ร่อง60ร่อง50ร่องอะไรวะโอ้ใส่หมวกใส่หมวกแมงก็บ่บอกกู
ใช่หมดใช่หมด
นั่นก็บ่บอกกูแต่ที่แรก
ได้ 30,000ผมได้ว่าลอง
มึงลอยกูซื้อเห็นบ่30,000ก็หักอันนั้นออกไป7,000ไอ้ที่เล่นมึงนะมึน
เออ
เว้ย
ว่าสัก 300,000
จักสิสุกบ่สุกความเลยครับแม่ไปเล่นอยู่บ้านเกินลำเปล่าไล่สดเล่นอยู่บ้านพุ่นเลย ตอนนี้อยู่กาฬสินธุ์ครับพุ่นเลย
โอ้
เล่นเพชรดำครับมวยเจ้าบ้าน
สบาย
ขอบคุณก่อนครับผม LSM Hit นี่ครับผมที่ support ผมนะครับผมเด้อ LSM การเงินสะดวกเงินคล่องคือ LSM Hit การเงินสะดวกเงินคล่อง LSM Hit Hit
โอ้
นะครับผมเอาซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ